ตัวนี้ท้องด้วยครับตัวนี้
ท้องหกเดือนครับผม
หกเดือน
ครับผม
เอาสิพี่น้องครับถ่ายเบิ้งนะครับตัวนี้งัวลูกตัวที่สองในท้องครับแล้วก็ผสมโตมาหกเดือนหาทางงัวโค้งสั่งจังซี่สูงๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับ
ครับสวัสดีครับพี่มันครับ
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมมนัสฟาร์มครับผม ครับ
ครับมื้อนี้นะครับเป็นครั้งแรกเนาะที่ได้มาที่มนัสฟาร์มครับบอกไงวันนี้บอกว่ามีงัวราคาถูกเลย
แมนครับผม แมนครับ <laughs> ครับหลักหมื่นครับหัวทองหลักหมื่นกว่าบาทครับผม
ถือคือราคาหลักหมื่น งัวทองละหมื่นกว่าบาทเอาใจพี่น้องงบหน่อยเนาะ
ครับผม แมนครับผม
ผู้ใดทีได้เงินมาปีใหม่สิซื้อของฝากพ่อฝากแม่มื้อนี้บอกเลยว่ามีงัวทั้งหมดมาจากตัวครับมื้อนี้ที่เปิดให้พี่น้องเกษตรกร
ครับ มีงัวอยู่ประมาณสิบกว่าตัวครับผมงัวทอง
สิบก็โต
ครับผม
บางตัวก็ติดจองมาแล้วนะครับ
ครับผมแมนครับ
เอาทั้งสี่ครับมาเบื้องตัวแรกครับที่นี่ครับพี่น้องครับ
ตัวแรกเอาแมนนี่เลยครับพี่
เอาพี่น้องครับวันนี้เบื้องตัวแรกแหกหมันพี่น้องครับ ตัวนี้
ครับ
เพิ่นบอกว่าเป็นงัวตัวนี้นะครับ
แม่นครับผมแม่นครับ
อันนี้เขาเรียกว่างัวยังครับพี่สี่
งัวไทยพื้นบ้านเฮานี่แหละครับผม
พี่น้องครับมีคนถามหมูหันว่าหมูหันผมมีคลิปลงอยู่ตลาดร้อยเอ็ดเพิ่นว่าอยากได้งัวไทยราคาถึกๆนะครับตัวนี้คือเป็นงัวไทยบ้านเฮาเนาะ
ครับผม
ผสมอะไรเลยครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมได้หกเดือนแล้วครับ
ผสมในหกเดือนเนาะ
แม่นครับ
ครับเขาสูงประมาณเท่าไหร่ครับงัวตัวนี้
ร้อยประมาณร้อยยี่สิบครับผม
สูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ท้องหกเดือน
ครับ
มันได้ลูกว่าตัวคำว่าโตสิ
ประมาณสองตัวครับพี่
ประมาณสองตัวเนาะตัวสามวันสิไปเนาะ
แม่นครับผม
แม่นบ่ครับตัวนี้ครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
กะผมบอกว่าท้องแล้วสองตัวครับตัวที่สามกำลังสิไปครับตัวนี้ก็ได้เรื่องติดท้องนะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสมบูรณ์ดีตัวนี้ครับ
ครับ
เอาหน้าตรงสี่ราคาเลยครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่น้องครับว่าไงว่าอ่าซื้อหนึ่งก็ได้หนึ่งก็คือสำเร็จสองตัวเนาะ
แม่นครับ
ไปกินน่องนี่กินน่องเอาพี่น้องครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่น้องครับ
ครับผม
ไปไปเบื้องตัวต่อไปนะครับพี่น้องนะครับ
ตัวต่อไปเอาตัวนี้เลยพี่
เอาตัวนี้เนาะ
แม่นครับ ตัวนี้ใส่ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้ผมหันเป็นงัวไทยเขาเนาะวันนี้จะเป็นงัวไซยังขึ้นมาหน่อยหนึ่งพี่น้องครับวันนี้เป็นงัวเขาเอิ้นว่าทรงสูงแรงงัวตัวนี้
ครับผม ตัวนี้ก็สิเบียดเบียดร้อยร้อยสี่สิบอยู่เลยพี่
เบียดเบียดร้อยสี่สิบเนาะ
ครับผม
พี่น้องครับตัวนี้ประมาณร้อยสี่สิบจุดนี้คือลำตัวที่ยาวพี่น้องครับนะครับลำตัวที่ยาวนะครับแล้วก็เอ่อมันในลูกตัวของงัวตัวนี้
ครับ ตัวนี้ลูกสองนี่ในท้องนี่ครับพี่
ลูกสองในท้องเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ลูกที่สองในท้องแสดงว่ายังสดๆอยู่เนาะนะครับเนาะ
แม่นครับ
ผสมตัวได้ไปเนาะครับ
ตัวนี้ผสมโตครับพี่
อันนี้โค้มโตมาเนาะ
ครับผม
ทุกวันนี้คนเขาจะผสมติดยากหลายเขาจะก็เลยเริ่มใส่โค้มโตเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องผสมติดยากช่วงนี้นะครับ
ครับ
โค้มโตคือชั่วนะครับ
ตอนนี้เพิ่นแยกลูกออกพี่เพิ่นจะส้มแน่แต่ว่ากำลังกินแล้วครับ
อ๋อเพิ่ง
ท้องได้หกเดือนครับผม
เพิ่งแยกลูกเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ท้องด้วยครับตัวนี้
ท้องหกเดือนครับผม
หกเดือน
ครับผม
เอาสิพี่น้องครับถ่ายเบิ้งนะครับตัวนี้งัวลูกตัวที่สองในท้องครับแล้วก็ผสมโตมาหกเดือนหาทางงัวโค้งสั่งจังซี่สูงๆแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
ครับผม
แสดงว่านี่คืองัวทองราคาบ่เกินสองหมื่น
แม่นครับ
พี่น้องครับอันนี้คือราคาถือได้เพราะว่าหันห้าปกติแล้วตรงสี่ครับพนักเป็นแม่สาวกับว่านั่งสองหมื่นกว่าบาทแล้ว
ครับ
อันนี้ยังติดทองหลังหกเดือนพร้อมกินน่องนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ราคาหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทเนาะ
ครับผม
ให้เบื้องหนาเลยครับดูครับทีนี้ให้เบื้องก่อนนะครับ กินหญ้ากินเฟี้ยงดีเนาะ
กินดีครับผม
เอาพี่น้องครับห้องไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับพี่น้องครับ
ครับ
ไปนะครับหันว่าได้ขายวางไหนเนาะหันว่าได้ขายหัวหนาวเอิญว่าเอิญผมมาเด้อนะครับ
ครับผม
เพราะว่าราคานี่เป็นหนังสือพี่นะครับหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทอันนี้คือราคาห้องกันวะ
ครับ ราคาห้องต่อได้บ่หลายครับผม
ต่อได้ว่าหลาย
ครับส่งฟรีร้อยกิโลครับผม
อ่าส่งฟรีร้อยกิโลเนาะ
ครับ
ต่อได้ว่าหลายวันใดเพราะว่าเขาห้องราคาเบียดทุนแล้ว
แมนครับผม
ครับปะตัวต่อไปอันนี้เบอร์ที่สองพี่น้องครับวันนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สาม
ตัวต่อไปใส่โดใส่สูสีกันครับผม
นะครับ โอ้มันนี่ลมแห้งๆพี่น้องครับวันนี้บอกเลย
นี่ครับพี่ตัวนี้ก็ทองแก่ขึ้นครับ
อ่าแสดงว่าวันนี้เขาเอางัวทองเนาะแต่ว่าตัวนี้คืออ่างไงของเนาะครับตัวนี้เนาะ
ครับผม แมนครับผม
มันก็กินหญ้ากินเฟี้ยงเนี่ยพี่น้องครับตัวนี้
กินเก่งครับ
อ่าตัวนี้คือว่ากินคือหานาเลี้ยงง่วงสี่วันนี้เข้ามาจอยพี่น้องครับว่าต้องไปยากว่าต้องไปซื้อควายยากว่าแต่มีเฟี้ยงให้มันกินนะครับพี่น้องนะครับ
ครับ ครับผม
ตัวนี้มันได้ลูกตัวของว่าตัวนี้
ตัวนี้ลูกสองในท้องนี่ครับพี่
ลูกสองในทองเนาะ
ครับ
ผสมหนึ่งเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมได้เจ็ดเดือนแล้วพี่
เจ็ดเดือนโค้มโตมาเนาะ
ผมโตครับผม
พี่น้องครับอ่าง่วงนี่ผมมีจอยหอยยังตีเขากินพี่น้องเห็นบ่บ่มีหญ้าสดนี่ไม่ได้เฟี้ยงนี่ครับมันก็กินดีพี่น้องเห็นว่านี่กินตลอดเลยนะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ผมเบิ้งแล้วนี่เขามีขนที่เหลี่ยม
ครับ
เหลี่ยมแท้เขามีสุขภาพที่ดีนะครับเพราะว่าธนาหันทางง่วงตัวใดที่ท้องบ่ดีจะเป็นคนยิงๆหยอง
แม่นครับ
ตอนนี้คือว่าเหลี่ยมขึ้นเหลี่ยมขึ้นแล้วก็อ้างกันยัยอ้วนพร้อมพี่น้องครับตัวนี้ หันห้าตัวยังสี่นี่ราคาไหนครับ
เอาราคาเดียวกันครับหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับผม
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
ครับ
พี่น้องนะครับว่ามันเงินแสนที่บ่ได้หาหกตัวอยู่ติ <laughs> พอนี่มีตั้งแต่ราคาว่าเกินสองหมื่นเนาะ
ครับผม
ห้องไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทครับก็ถือว่าราคานี่บ่เกินเนื้อแล้วก็เอาไปเลี้ยงต่อก็บ่ค่อยขาดทุนพออย่างตี
ครับ แมนครับผม
เพราะว่าเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้พี่น้องครับราคาตัวละหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาทพี่น้องครับ
ครับ
ปะ ตัวต่อไป
ตัวต่อไป
มื้อนี้มีแต่ราคาถูกๆครับมื้อนี้
แม่ทองคือกันครับพี่นี่
ผมบอกเลยว่าทุกทุกมื้อนี้นะพี่น้องเขาเจ้าเริ่มสิปรับตัวแล้วหันห้าราคาบ่เกินเนื้อเขาเจ้าก็กล้าซื้อกล้าเลี้ยงกล้ากล้าซื้อเนาะครับเนาะอันนี้คือเบอร์ที่หนึ่งสองสามสี่
แมนครับ เบอร์ที่สี่ครับ
ตัวนี้ผสมครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมแล้วสี่เดือนครับผมท้องแล้วพี่
ตัวทองไหมครับ
ตัวท้องเรียบร้อยครับ
อาพี่น้องครับตัวนี้ผสมแล้วผสมพับตัวมาอย่างนอนว่าตัวนี้ที่ไหน
แมนครับผมทับตัวครับ
เอาพี่น้องครับตัวนี้ว่าไงตัวนี้คือจะเป็นส้นแม่ทองนะครับตัวนี้สี่เดือน
ครับ
เขาสูงแทงว่าตัวนี้
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้ครับพี่
สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้เนาะ
ครับผม
ก็ได้เรื่องลำตัวที่ยาวพี่น้องครับลำตัวที่ยาวนะครับแข้งขาก็ดีตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ผสมกับสี่เดือนเนาะ
ครับผม
อันนี้เป็นง้วราคาถือพี่น้องเบิ้งให้ผมเบิ้งได้นะ กินเฟี้ยงดีตอนไหนพี่น้องครับโอ้ไงว่าเบิ้งได้หนาคือได้พี่น้องปกติแล้วง้วผมบ่กินเฟี้ยงนี่พี่น้องเพราะว่ายังมันเคยกินได้หยามันกิน อ่าตัวนี้จอยต้องถีจอยแล้วเดี๋ยวผมเห็นมันปรับตัวก่อนแต่ว่ารู้สึกว่าน่ากินเฟี้ยงนี่บ่มีคำว่าจอยนะครับ
ครับ
หันหน้าตรงสี่นี่ขายในครับตัวนี้
ตัวนี้เอาสองหมื่นห้าร้อยบาทครับผม
สองหมื่นห้าร้อยบาท
ครับ
อันนี้คือราคาของกระซื้อ
แม่นครับผม
แต่ติดต่อได้อยู่นะครับเนาะ
ต่อได้บ่หลายครับ <laughs> ครับผม
ส่งฟรีร้อยกิโล นะครับพี่น้องห้องไว้สองหมื่นห้าร้อยบาท
ครับ
ตาย เมื่อนี้พอเสียงนางเบิ้งได้ว่าราคาจะตัวถือนะพี่น้องครับตัวละหมื่นกว่าหมื่นกว่าสองหมื่นกับว่าเกินนั่นนะครับ
ครับ
อันนี้คือราคาห้องไว้เพื่อต่อซื้อๆเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ปะตัวต่อไป
ตัวต่อไปเอาใส่ใหญ่ขึ้นมาพี่ อ่านี่ครับ
ใส่ไงขึ้นมา
แม่หัวโล้นสีแดงครับนี่
พี่น้องครับตัวนี้เป็นหัวบามัน หัวโลนสีแดงเนาะ
ครับผม
โลนธรรมชาติตัวนี้ไม่รู้ตัวนี้ไหมครับ
โล้นธรรมชาติครับพี่
เอาพี่น้องครับให้เบิ้งกันครับนะครับตัวนี้โลนธรรมชาติครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับหัวโลนธรรมชาตินะครับแล้วก็สีแดงพร้อมเนาะ
ครับ
เป็นแม่ลูกคือไงครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม่แม่ท้องครับ แยกลูกออกครับพี่
ครับแม่ทองเอรูออกเนาะ
ครับผม
โอ้สมัยตะกี้มันเป็นง้อของโรสีราคาบ่ต้องก็สี่หาหกหมื่นถูกเนาะ
ครับผม
เมื่อนี้ผสมตัวอะไรไปครับเมื่อตัวนี้
ตัวนี้ผสมกับช็อกโกแลตครับ
ผสมช็อกโกแลตไว้เนาะ
ครับ
ตัวนี้นะครับพี่น้องครับผสมกับช็อกโกแลตไว้ครับแต่ว่าดูเด่นคือเรื่องเม็ดสีเนาะ
ครับผม
แล้วก็คลิปหูดำเครื่องเพชรดำครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้มันเมื่อนี้อากาศอยู่บรบือหนาวสิบห้าองศา <coughs> ครับแล้วก็ลม งัวควายบางตัวมันก็ได้เห็ดให้ขนพองๆหน่อยนึงนะครับ
แม่นครับ
อ้าวมื้อนี้นะครับตัวนี้ประกันทองเนาะ
ประกันท้องครับ
โอ้ยตำนี้เองนะครับมันว่าตัวนี้
บ่มีครับพี่บ่มี
ราคาครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทอันนี้คือราคาแม่หัวโลน
ครับผม ครับผม
ประกันทองเนี่ยนะครับตัวนี้
ครับ
ประกันทองเจ้าเดือนตัวนี้
เอ่อตัวนี้หกเจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือน
ประมาณหกถึงเจ็ดเดือนเนาะ
ครับผม
พี่น้องครับพนักผู้ใดใส่ไม้ได้กี่เลี้ยงหัวโลนนะครับแค่แปดเดือนก็ได้ราคาสามหมื่นเจ็ดแล้วนะครับตะกี้
ครับ
ตัวนี้คือแม่มันพร้อมรุ่นน้องแล้วพี่น้องรุ่นลูกเรากินกินสามารถกินน้องกันพี่น้องครับห้องไว้แค่
สองหมื่นเก้าพันบาท
สองหมื่นเก้าพันบาทเนาะ
ครับผม
อ่ะให้เบอร์หนึ่งมั้งครับครับ ไปไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไป มาเป็น
มื่อนี้คือเหตุการณ์มามื่อนี้ครับมื่อนี้ไม่ได้ราคาถูกๆพี่น้องนะครับ
ครับ ลุกลุกเร็ว
คือว่าไงว่า
ลุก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  ลุกไปลุกไป
อ่ะนะครับ
ลุกเร็วลุกเร็ว
มาเบิ่งตัวต่อไปนี่เป็นง้อโค้งสั่งไงเนาะ
ครับลูกกระทบครับพี่
ลูกกระทบฮินดูบาซินนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับ กับบดเข็มเนี่ยตัวนี้เนาะ
เข้มครับ
ง้อตัวนี้สูงกว่าไดครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่
ตัวนี้สูงกว่าที่บวกเนาะ
ครับผม
คลิปหูดำแข้งขาดำเครื่องเพชรดำพี่นะครับตัวนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้ผสมแพงว่าตัวนี้
ตัวนี้ผสมกับช็อกโกแลตไว้ครับ ได้ หกเดือนครับพี่
อ่ะพี่น้องครับตัวนี้ผสมกับช็อกโกแลตไปหกเดือนเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นงัวที่วงไงมาเป็นงัวที่โบดเข้มแล้วก็หันหางัวตัวนี้นะผสมบามันไว้คือเป็นช็อกโกแลตเนาะทีนี้เขาจะได้เรื่องโค้งสร้างแล้วแล้วเขาจะได้เรื่องเงินนะครับพร้อมเราจะเรื่องเม็ดสีพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
ครับ
เอา หันห้าตัวนี้ประกันทองราคาอะไรครับตัวนี้
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ครับผม
เป็นงัวโค้งสั่งง่ายๆประกันทองเนาะนี่เนาะ
แม่นครับประกันท้องครับ
คือพี่น้องสมัยตะกี้อ่าที่อยู่ทางโกสุมเขาจะเถียวงัวหูเพิ่นเลี้ยงงัวงามงัวหูเนาะ
ครับ
วันนี้เขาเจ้าใส่บามันเข้าไปเพื่อมันจะดึงหูเข้าไปนะครับเราสิเพิ่มโค้งสร้างแล้วกันคำว่าเพิ่มพี่น้องครับอันนี้คือสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทนี่
ครับผม
ราคานี่พอห้องพอต่อเนาะ
ครับ
ผสมช็อกโกแลตไปพี่น้องครับประมาณนี้นะครับ
ครับ
ไปเรื่องตัวต่อไปครับพี่น้องครับถือว่า ราคานี่พ่อสื่อที่พี่น้องครับพ่อต่อเต่านมของพ่อใหญ่พี่น้องครับพี่
ครับผม
ถือว่าเวลาลูกออกมาก็ไว้จับกินนมยาครับพี่น้องนะครับ เป็นงัวลูกกระทบที่นูบาซินครับมาตัวต่อไปนะครับ
ตัวนี้แม่ท้องครับผม
แม่ทองเนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นสีของทีครับตัวนี้
สีบักตาลครับพี่
สีบักตาลสุกเนาะ
ครับผม
แสดงว่าตัวนี้เขาทองแล้วก็มีความสมบูรณ์พออย่างตีเพราะว่าอ่าเขาขนเหลี่ยมดีครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นง้อบดเข็มครับคลิปหูดำเครื่องเพชรดำพร้อมตัวนี้ครับ
แม่นครับ
ผสมตัวได้ไปเนาะครับง้อตัวนี้
ตัวนี้ผสมปอร์เช่ครับ
ปอเช่
ครับผม
ปอเช่ของเงินตามของคุณฟ้ามือเนาะ
ครับผม
ที่พระเจ้าเพิ่งซื้อมาจากไอ้ยูนเมืองพ้นนี่นะครับเนาะครับตัวนี้
ครับ
ผสมยังเดินครับตัวนี้
ตัวนี้ได้หกเดือนกว่าแล้วครับผม
พี่น้องครับมันว่าผสมปอเช่ได้หกเดือนกว่าครับตัวนี้ท้ายสูงคนไหนครับงวตัวนี้
ร้อยสี่สิบสามครับ
ท้ายสูงร้อยสี่สิบสามเนาะบวกลบได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ถือว่าเป็นงัวที่สมบูรณ์อ้วนดีนะครับแล้วก็ท้ายสูงดีครับตัวนี้ครับไม่ได้ลูกตัวกับงัวตัวนี้
ลูกสองตัวครับผม
ลูกสองตัว
ครับ
ตัวที่สามมันสิไปเนาะมันบ่
แมนครับผม
คลิปหูดำเครื่องเพชรดำพี่น้องครับแล้วก็งัวแบบนี้ครับ ก็บางคนก็มักสีแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะสมัยตะกี้งัวพันดังๆก็ที่เอา อ่าเป็นสีนี่พี่น้องครับสีหมักตาลสุกนะพี่น้องครับคุณว่าเฮ็ดนะครับ ประกันตรงนี้นะงบตัวนี้มันว่าครับ
ประกันครับผม
ตรงสีราคาอะไรครับตรงสี
ตรงสี่เอาราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทขึ้นครับพี่
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทแสดงว่ามือนี้ผมไม่ให้คลิปว่ามีเกินราคาเกินสามหมื่นได้บ่
ครับผม สามหมื่นกว่าที่มีอยู่ครับพี่
มีอยู่แต่ว่าว่าไงว่างวดทองนี่ราคาว่าเกินสามหมื่น
มีอยู่ ครับผม
อันนั้นตัวราคาเกินนั่นคือเป็นราคาแม่ลูกนะครับยังไง
แม่ลูกมีแม่ท้องแม่นี่แหละครับที่เกิน
ครับอ่ะพี่น้องครับไปะไปเบิ่งตัวต่อไปนะครับ
ครับผม ตัวต่อไป
ผมเบิ่งแล้วราคามือนี้ผมลงไปแล้วน่ะจะได้ขายเกือบหมดนะ
เอาแม่นี่ครับเขาบีบีนี่ครับท้องแก่ขึ้นกัน
อ่ะพี่น้องครับวันนี้เบิ่งตัวต่อไป เป็นแม่เขาบีเนาะ
ครับผม
แม่เขาบีบีนะครับ โอ้แสดงว่ามีมือนี้เอาคัดเต็งว่าทองงามมากเนาะเหลี่ยมมาได้เนาะตัวนี้เนาะ
ครับ ครับผม
ตัวนี้เขาสูงมากเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูงเบียดร้อยสี่สิบอยู่ครับพี่
เบียดร้อยสี่สิบเนาะ
ได้เยอะหรอครับ
แต่ว่าอ่างไงเนาะ
อ่างงี้ครับผม
พี่น้องครับว่ามันจะได้ลูกแฝดคนที่พี่น้องผมผมเบิ่งคักๆแล้ว
<laughs> ผมก็วางสั่นแล้วพี่
เพราะว่ายังตีพี่น้องครับเพิ่งมันสวดออกทั้งขางมันพี่น้องครับนี่
ครับ
อ่างไงครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ ผสมตัวได้ไปเนาะ
ตัวนี้ผสมกับสติงเล่ครับ
สติงเล่
ครับผม
เอาพี่นะครับตัวนี้เขาบอกว่าผสมสติงเล่แต่ว่าตัวนี้ถือว่าแม่นี่มีความสมบูรณ์คักเพราะว่าอ่าขนเหลี่ยมดีนะครับแล้วก็อ่าอ้วนอ้างไงลูกดินอะไรนี่เนาะพี่น้องตัวนี้ครับ
ครับนักท้องแล้วครับย่างยาก
เจ็ดเดือนครับตัวนี้ผสมไว้
ได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วครับเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนกว่าเนาะพี่น้องครับแม่เขาบีนี่ผสมไว้เจ็ดเดือนกว่าแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
เอาสิครับหน้าโตอ้วนๆยังไงสิราคาเท่าไหร่ครับ
เอาราคาเดียวกันไปเลยพี่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ครับผม
เอาขึ้นแต่ราคานี่มือนี่
เอาจัดโปรใส่ปีใหม่ครับผม
จัดโปรปีใหม่ราคาว่าเกินสามหมื่นตรงครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ครับ ครับผม
แต่บางงวดตัวนี้ถือว่าอ้างไงพี่น้องครับผมเรียกว่าอ้วนอีหลีพี่น้องครับว่าธรรมดา
ครับ
ปะ บวทุกอย่างลงตัวต่อไปครับที่นี่
ตัวต่อไปเอาสายดำครับมัน
สายดำ เอาพี่น้องมือนี้ว่าซื้อซะผมมาเธอแรกก็ถือว่าราคาถือเนาะหันราคาถือสิ่งเป็นตาได้ขายครับเพราะว่าอย่างที่มันอ้วนมันเหลี่ยมมันงามพี่นะครับ
นี่ครับพี่แม่ดำนี่ครับ
อันนี้เป็นแม่
แม่ท้องครับผม
ท้อง ผสมไหมครับตัวนี้
ท้องหกเดือนครับผม
ผสมตัวอะไรไหมครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมช็อกโกแลตครับ
อ่ะพี่น้องครับตัวนี้คุณว่าผสมช็อกโกแลตไว้ครับหกเดือน ว่าไงว่าเพิ่นขัดงัวเขามาคือมีแต่แต่งัวที่ท้องแก่พร้อมนะครับคือพร้อมไปรุ่นลูกน้องสิเนาะ
แมนครับผม
หางานงัวโตสีไม่ได้ลูกตัวครับงัวตัวนี้
ตัวนี้ลูกสามในท้องครับ
ลูกสามในท้องเนาะพ
แมนี่ครับ
น้องครับตัวนี้คุณว่าลูกที่สามในท้องครับ
ครับ
ผสมช็อกโกแลตไว้เนาะ
ครับผม
อีกรอบนึงครับเจ้าเดือนครับตัวนี้ผสมไว้
หกเดือนครับผม
หกเดือนนะครับพี่น้องครับก็เลี้ยงอย่างนี้มันเกินสามเดือนก็ได้กินน่องเนาะ
ครับผม
ตัวนี้มันสูงกว่าเลยครับ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับ
ร้อยที่ที่บอกลบเนาะพี่น้องครับตัวนี้นะครับก็ถือว่า มื่อนี้คัดเข้ามาไม่ได้ว่าโค้งสางยังไงทุกตัวเลยนะครับเอามาเรียงเอามาให้พี่น้องในคัดสรรนะครับเนาะ
ครับ
หาหน้าตรงสีราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาเดียวกันครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับผม
สองหมื่นเก้าพันเท่าไรบาท
ครับ
ปะตัวต่อไปครับเอาสิถามเลยครับหันห้าราคาแล้วกันเป็นสี่หน้าเอาไปเทละสามสี่ตัวเนี่ยมีราคาพิเศษป่ะครับสี่
ครับพี่ การลดให้ได้ครับผม คุยกันได้ครับ
คุยกันหน่อยเนาะ
แมนครับผม
ปะตัวต่อไปตัวไหนครับ
เอาแม่นี้เลยครับ สาวท้องแรกครับผม
พี่น้องครับวันนี้เป็นง้อแม่สาวทองแรกถือว่าตัวนี้น่าจะงามที่สุดที่ท้ายคลิปมาในมือนี้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าอย่างที่คือว่าเขาได้เรื่องโค้งสร้างนะครับแล้วก็ความสมบูรณ์กล้ามเนื้อลำตัวที่ยาวนะครับตัวนี้
ครับ
คือเป็นบามันเลือดสูงเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ
แมนครับ
กะหันเป็นสีแดงอย่างราคาแพงกว่านี้แต่ว่านี่คือเป็นสีหมักตาลสุกเนาะ
ครับผม
ก็คือสีดำหมักตาลสุกก็คือลำตัวยาวเนื้อหนังดีพี่น้องครับน้ำไตก็ดี ลึงกระชับชีกระชับพี่น้องเห็นว่านะครับชีกระชับนะครับ นี่ให้เบื้องท้ายพี่น้องครับ บันนี้ตัวนี้ผสมตัวอะไรไปเนาะครับ
ตัวนี้ผสมช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตไปเนาะ
ครับผม
จักเดือนครับตัวนี้ผสมไว้
ตัวนี้ได้ หกเดือนเข้าเจ็ดเดือนครับ
หกเดือนเข่าเจ็ดเดือนเนาะ
ครับผม
หาท่าแม่สาวสี่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
สามหมื่นเก้าพันบาทอันนี้คือเป็นได้ความสดเนาะ
แมนครับผม
เขาขายความสดนะครับแล้วก็ขายเรื่องเนื้อหนังพันธุกรรมของเขานะครับแล้วก็ อ่าตำนี้ยังครับตัวนี้
ตำหนิบ่มีครับผมบ่มี
ผมมีตำนี้อีกนะครับเนาะ
ครับผม
แต่ว่าตัวนี้ถือว่าได้ลำตัวยาวแล้วก็เลี้ยงดีอ้วนดีพี่น้องครับตัวนี้นะครับ
แมนครับ
ไปะตัวต่อไปครับ
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกปิดท้ายเลยครับ
แม่ลูกพิษท่าแสดงว่าพวกนั้นก็คือ มีเจ้าของมาแล้วครับทั้งคุณนะครับ
แม่นครับผม
อ่ะนะมาเบิ่งแม่ลูกตัวสุดท้ายพี่น้องครับ
ลูกขันเทพครับเนี่ย
นะครับลูกเทพเนาะเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่
ครับผม
สมัยกี้เป็นแสนเนาะเห็นไหมโค้งสีเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าแม่ส่งลูกดีครับ
ครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้เบิ้งแม่สุดท้ายครับตัวนี้เบิ้งให้มันให้เขาไว้ได้กี่ขึ้นอีกคักเนาะงวดตัวนี้นะครับ
แม่นครับ
อันนี้ลูกตัวไหนครับงวดตัวนี้ครับ
ตัวนี้ลูก เค เอฟ เจ็ดสองครับ
ลูกเคฟเจ็ดสองเจ้าสีประดูเนาะ
ครับ
ถือว่าได้เรื่องลำโตที่ยาวครับพี่น้องครับ
แม่ท้องแม่ท้องหกเดือนกับ เค เอฟ สี่เก้า ครับ
ตัวนี้ทองของเดิมกับ เค เอฟ สี่เก้า
แม่นครับ
พี่น้องครับตัวนี้ผสมกับ เค เอฟ สี่เก้าไว้ครับตัวนี้ลูก เค เอฟ เจ็ดสอง นะครับตัวนี้มันได้เดินครับง้อหน่อยตัวนี้
โอ้หน่อยตัวนี้ประมาณสิบเดือนครับพี่
ประมาณสิบเดือนเนาะ
ครับ
ในทองกันจะเดือนครับในทองนี่
ในท้องหกเดือนครับ
หกเดือนแสดงว่าตัวนี้คือซื้อสองในสาม
แม่นครับผม
แม่เขาสูงมันเท่าไหร่ครับว่าตัวนี้
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับ
ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเนาะแต่ว่าง้วตัวนี้เป็นแม่ทรงลูกที่เกินโตแต่จุดเด่นเขาคือว่าลำโตยาวง้วตัวนี้เป็นลำโตที่ยาวแล้วก็ให้ลูกลำโตยาวนะครับเพราะว่าหน้าง้วตัวไหนลำโตยาวเขาสิให้ลูกเกินคือมันน้ำหนักกันว่าสิหลายขึ้นครับพี่น้องครับไปใส่พอนั่นนะเอาพี่น้องครับตัวนี้แต่ว่าถือว่าตอบโจทย์ครับตัวนี้แม่ลูกคู่นี้ที่เด็ดเท่าไหร่ครับราคา
ครับผม ครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทครับ
ฮะ
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
พี่น้องซื้อสองในสามพอไปหาหมื่นพันบาทก็คือหารสองหารสองก็ถึงสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทต่อตัว
แม่นครับ
นะครับแต่ว่าหาหน้าหารสามมาถึงตัวละหมื่นก็บาทพี่นะครับถือว่าราคานี่เป็นราคาที่สุดคุ้มผมว่านะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาเห็นผลงานเขาเรียกว่าเป็นแม่กับลูกลูกตัวแม่แล้ววันนี้ในทองกับติดอีกทองอย่างไรพี่น้องครับหกเดือนพร้อมกินนองครับห้องไว้สองอันห้าหมื่นห้าพันบาทอันนี้คือราคาห้องเนาะ
ครับผม
หมดแล้วยังครับประเทศนี้มือนี่
หมดแล้วครับผม
หมดแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้ถ้าผู้ใดสนใจนี่สามารถติดต่อทางทางไหนได้นะครับ
อ่า ติดต่อเบอร์โทรครับผม ศูนย์หกห้า สามสองห้า หกหกสี่สอง ครับผม
ครับ
ไอดีไลน์กับเบอร์เดียวกันนี่แหละครับ อีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook นะครับ มนัสฟาร์มครับผม
ตอนนี้ฟาร์มเขาอยู่ไหนครับตอนนี้
อ่า ที่ตั้งฟาร์มกับบ้านเหล่างง ตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับอ่าพี่น้องครับวันนี้คือว่าไงเราก็บอกว่าเก่งมาไหนแต่ว่า
ครับ
งัวอยู่นี่ราคาถึงทุกตัวเนาะ
แม่นครับ
การประกันให้นะครับสิ่งประกันของเขา
ประกัน อ่า หนึ่งเดือนครับผม ตำหนิสากลครับ แล้วก็ส่งฟรีให้ร้อยกิโลนะครับ ทุกตัวครับผม
ครับผม อ่ะตอนนี้ผมรบกวนแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ